ในช่วงสกู๊ปมายาออนทัวร์ของเราวันนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ฝนจะพาไปดูเคมีความจิ้นมากๆเลยนะคะคู่นี้ยังฮอตนะตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เลยนะคะมายอาโปฮอตไม่หยุดค่ะขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์2ปีซ้อนเลยเป็นอย่างไรไปชมบรรยากาศค่ะ พาไปเที่ยวไปทัวร์อีเวนต์สุดปังที่ทำเอาแฟนๆ enjoy สุดๆเลยนะคะกับ 2 หนุ่มเจ้าเสน่ห์มายภาคภูมิและอาโปณัฐวินค่ะจาก KinnPorsche The Series นะคะที่เขารับมงพรีเซนเตอร์ต่อเป็นปีที่ 2 ของแบรนด์ขนมปังฟาร์มเฮาส์ค่ะ โดยบรรยากาศในงานนะคะเต็มไปด้วยมวลความสุขของแฟนๆที่มารวมตัวกันบริเวณ River Park ไอคอนสยามนะคะเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีและก็ร่วมฉลองคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขอีกด้วยละค่ะ ซึ่งสองหนุ่มไมค์และอาโปนะคะก็ได้ทักทายแฟนๆทั่วบริเวณงานพร้อมกับพูดคุยอย่างสนุกสนานและก็เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาค่ะที่จะได้เห็นทั้งคู่ในลุคเจ้าของร้านขนมปังตอกย้ำความฮอตในคอนเซปต์ Bake for you Bake ด้วยใจ มาย อาโปค่ะ งานนี้นะคะฟาร์มเฮาส์ค่ะก็ยังจัดกิจกรรมเสิร์ฟความฟินให้เหล่าบรรดาแฟนๆนะคะได้อิ่มเอมใจกันสุดๆเลยทั้งกิจกรรมที่ให้สองหนุ่มแสดงฝีมือในการทำแซนด์วิชสุดพิเศษเพื่อมอบให้กับแฟนๆนะคะ รวมไปถึงก็ยังมีช่วงที่สุ่มจับผู้โชคดีให้ขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับ2พรีเซนเตอร์เนื้อหอมอย่างใกล้ชิดอีกด้วยแล้วยังมีกิจกรรมที่มอบโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นให้แฟนๆอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะจบท้ายนะคะด้วยการตอบคำถามจากแฟนๆที่2หนุ่มเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มให้แฟนๆแบบแฮปปี้สุดๆไปเลยละค่ะ วันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์จากมายและอาโปมาฝากกันด้วยค่ะ
รู้สึกยังไง ดีใจมากว่า
ดีใจมาก
คือผมดีใจจริงๆ เพราะว่าฟาร์มเฮาส์เป็นแบรนด์ อาหาร ซึ่งเป็นขนมปังที่ผมรู้จักตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็เคยแบบเด็ก ๆ เราเคยแอบคิดจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่ง ได้เป็นพรีเซนเตอร์สักยี่ห้อหนึ่งแล้วตอนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือฟาร์มเฮาส์แล้ววันหนึ่งมันเป็นจริงอะครับมันก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยรู้สึกดีใจจังเลยอ่ะเนี่ยขนลุกแล้วเนี่ย
หนาวเหรอ
ขนลุกจริงๆขนลุกจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้เกียรติเราเป็นปีที่สองซึ่งการที่สินค้าที่
เออ
product ดี แล้วก็ให้เกียรติเราเป็นปีที่สองคือมันเป็นอะไรที่ดีมากครับสำหรับผมนะ
ใช่ ก็เหมือนกันครับ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน เพราะว่า ผมอะเป็นคนชอบขนมปังมาก
อืม
แล้วทุกครั้งที่กินขนมปังอ่ะ มันก็แบบจะเอาซองอ่ะมาวางข้างๆฟาร์มเฮาส์อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งมองรู้สึกว่า เฮ้ยเอากินบ่อยขนาดนี้ เราควรจะได้ร่วมงานกันแล้วนะ แบบว่าเคยคิดเล่นๆ แล้ววันนี้ก็ได้เป็นจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ สุดยอดเลยอะ
ใช่ดีเพราะแล้ว product ที่ได้เป็นรอบนี้คือ มีสี่ลาย มี Royal Bread มีสี่ลาย
ใช่
ซึ่งทุกลายอร่อยหมด เราก็รู้สึกว่า
ใช่
มันเหมือนขี้โม้แต่คือมันอร่อยหมดจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโคตรดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะว่ามันเป็น option ให้
อืม
คนเลือกนะ
อืม
อย่างบางคนชอบกินแบบ ชอบแบบนุ่มๆไม่มีอะไรที่มันแบบว่าแบบกรุบๆเออ
อืม texture มี texture อ่อนๆก่อนเริ่มจาก
ใช่
texture อ่อนก่อน
ใช่หรือว่าจะเป็น แบบ wheat
อืม
หรือแบบว่าแบบกรุบกรุบ 12 grain หรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
เออก็แบบ มีให้เลือกหลายแบบอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าเป็น line product ที่น่าสนใจนะครับ
ชอบ
ชอบตรงกันไหม
ชอบกันไหม
ผมว่าแล้วผมว่าแล้วแต่ผมชอบกินอะไรให้มันกรุบๆเลยผมก็ชอบ 12 grain
อืม อืมชอบทุกอย่างชอบทุกสิ่งอย่าง
พี่หมายชอบทุกสิ่ง
ดีใจทุกครั้งยังรู้สึกแบบก่อนจะขึ้นเวทีจะตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆป้าๆน้าๆอาเขาเนี่ย
ลุงลุง
ลุงๆด้วยมีลุงๆด้วยซึ่งทั้ง100
<laughs>
คนแล้วก็ทั้งที่มาให้กำลังใจข้างๆซึ่งเต็มไปหมดเลยขอเสียงทีนึงได้ไหมครับ ขอเสียงทีนึงได้ไหมครับ อะไรเงี้ย นึกออกไหมจะขนลุกแล้วนั่นแหละ
อืม
ก็ดีใจทุกครั้งครับคือเหมือนกันพี่ๆน้องๆก็ให้เกียรติเราที่แบบ
อืม
มา give and take ความสุขซึ่งกันและกันซึ่งเป็นอะไรที่แบบ
มา ใช่
นะชีวิตนี้โชคดีมากแล้วครับ
อืม เพราะมาก็ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ต้องแบบว่าต่อคิวเดินทางมาอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ Christmas Eve มันก็เป็นวันที่สำคัญสำหรับหลายคนก็เขาก็ให้เกียรติเราน่ารักมากๆขนลุกอีกแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่เขาเลือก เขาเลือกพวกเราอ่ะแล้วพวกเราก็เลือกเขาเช่นกันมันเลยเหมือน ก็ give and take คล้ายๆที่พี่มายบอกวันนี้มันเป็นวันที่สำคัญมากการที่เราได้เจอใครสักคนเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเขาคือคนสำคัญในชีวิตเรา
ครับ ครับ
อืม
ลองจินตนาการตามนะว่ามีขนมปังฟาร์มเฮาส์สีเหลืองทองโอรสเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วมีเนยอยู่ข้างบนนะครับแล้วมันแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็ค่อยๆละลาย fade ลงไปใส่ขนมปังอ่ะแล้วมันทำ loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วกลิ่นหน้าเซตคือเขาใช้ขนมปังจริง
ค่ะ
อบใหม่จริงๆก็โอ้โหสมาธิก็เอาเรื่องเหมือนกันวันนั้นที่ต้องทำ
ต้องโฟกัสหน่อยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วคือผมขำมากเพราะว่าทุกๆครั้งที่เขานั่งจ้องอ่ะผมจะชอบแกล้งสะกิดเขาแล้วทุกๆครั้งที่เขาโดนสะกิดเขา
อืม
แล้วเขาแบบเนี้ย แล้วก็หันไปมองใหม่เว้ยพี่แล้วพอผมสะกิดเขาแล้วเขาก็
เออ ฮะ
เช็ดน้ำลายอีกรอบอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย โหรักการกินมาก
เขาอินไงเขากำลังแบบอินกับการถ่ายทำ
เฮ้ยอินมาก คือต้องบอกว่าแบบขนมปังเขาดีจริงเขาเลยดูทุกครั้งก็อินขนาดนี้
ค่ะ ถามหน่อยว่าคุณสองคนมีรสชาติหรือว่าสีไหนที่คุณชอบไหมคะ
ของผมชอบ 12 grain
อืม
ถ้าสี
เพราะ
ผมชอบ texture ที่มันรู้สึกกรุบกรุบ
อืมชอบแบบชอบอะไรที่มันมีความขรุขระ
ใช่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 
เออแบบมันจะ crunchy นิดนึง
ใช่เพราะเราจะจำได้ว่าอ๋อเมื่อกี้เราเพิ่งกินอะไรลงไป
อ่าโอเค
คือบางทีมันนวลมากๆแล้วลืมอะ
คุณมาย อืมอืมอืม
ของผมเนี่ยถ้าเลือกขนมปังฟาร์มเฮาส์ผมเลือกจาก2เหตุผลเหตุผลแรกคือสีก่อน
อ่ะ
สีเนี่ยผมชอบสีเขียวอยู่แล้ว
สีเขียว
ใช่มันจะทำถ้าผมเห็นสีเขียวแม้กระทั่งตอนนี้ถ้าอะไรสีเขียวผมจะเจริญอาหารทันทีใช่ไหมครับ
โอ้ยแล้วไฟก็เหมือนรู้เลยอ่ะชื่อมายก็เป็นสีเขียวหมดเลย
เดี๋ยว
แต่ว่าไฟกลับด้านนิดนึง
กรุณาพลิกกลับได้ครับ กรุณาพลิกขอบคุณมากครับ
เต็มอิ่มกันเลยคุณผู้ชมค่ะฟินกันหรือยังคะต้องบอกเลยนะว่าคู่นี้เขาฮอตตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะความปังไม่ว่าจะเป็นผลงานพรีเซนเตอร์ผลงานการแสดงต่างๆคุณผู้ชมต้องติดตามนะคู่นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะสำหรับมายและอาโปค่ะ MAYA ON TOUR